星期五好 สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันนี้มาหัด 身体结构 กันต่อนะ ส่วนประกอบของร่างกาย 身体结构 ส่วนประกอบของร่างกาย ห้าคำที่มาฝากในวันนี้ chapter ห้า บท แปด คำแรกคือคำว่า ฟันกราม ฟันกราม ภาษาจีนเขาจะเรียกว่าอะไร ภาษาจีนเรียกว่า จิ้วฉือ จิ้วฉือ นี่เวลาเขียนพินอินสะกดนี้ J I U เสียงสี่ C H I แล้วก็เสียงสามอ่านว่าจิ้วฉือแปลว่าฟันกรามคำที่สองต่อเลยนะคำว่า ฟันเขี้ยวใช่ไหมมีไหมฟันเขี้ยวตรงไหนฟันเขี้ยว ฟันเขี้ยวนะ ภาษาจีนเรียกว่าเฉียนฉือฟันเขี้ยว ภาษาจีนเรียกว่าเฉียนฉือทำไมอ่านว่าเฉียนฉือนี่สะกดอย่างนี้ Q U A N เสียงสามอ่าอ่านเนี่ยอ่านว่าเฉียนแต่ว่ามันมีฉือคำนี้ด้วย C H I เสียงสามเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้เสียงสามของคำแรกเนี่ย Q U A N เสียงสามมันเลยอ่านว่าเฉียนฉือเฉียนฉือแปลว่า ฟันเขี้ยว ต่อมาคำที่สามเลยนะ ฟันน้ำนม ฟันน้ำนม ภาษาจีนเรียกว่าอะไร ภาษาฟันน้ำนมเรียกได้สองแบบนะ แบบแรกเนี่ยเรียกว่าหยูฉือหยูฉือแปลว่าฟันน้ำนม สะกดนี้หยูฉือ R U เสียงสาม C H I เสียงสามหยูฉือเหมือนกันเลยตรงนี้เสียงสองอีกแล้วหยูฉือฟันน้ำนม แล้วอีกเรียกได้อย่างหนึ่งคือไหนหยาไหนหยา ก็แปลว่าฟันน้ำนมกัน ตัวนี้ไหนหยาสะกดนี้ N A I เสียงสาม Y A เสียงสองอ่านว่าไหนหยา ฟันน้ำนม มาคำที่สี่ต่อเลยนะคะ ฟันหน้า ฟันหน้า ฟันหน้าภาษาจีนเรียกว่า เหมือนหยา เหมือนหยา M E N เสียงสอง Y A เสียงสอง เหมือนหยา ฟันหน้าคำที่ห้าท้ายสุดของคลิปในวันนี้ chapter ห้าคือคำว่า รากฟัน รากฟันภาษาจีนเรียกว่าหยาเกินหยาเกินแปลว่า รากฟัน สะกดยังไงหยาเกินพินอินเนี่ย Y A เสียงสอง G E N เสียงหนึ่งอ่านว่าหยาเกิน แปลว่า รากฟัน โอเคค่ะ คลิปสำหรับในวันนี้ chapter ห้า episode แปด จบแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายคำใหม่ๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。